คลิปนี้สนับสนุนโดย Advanced Photo System Limited Podcast Microphone คมชัด dynamic ดีมากพึบพึบพึบไม่ถึงเป็นเสียงที่น่ารำคาญ ตอนนี้ไม่มีเสียงรบกวนจากข้างนอกมาเลย บอกเลยว่าตอนนี้เสียงหล่อมากๆเลยนะฮะ
<laughs>
และนี่คือเสียงที่มาจาก Microphone Fifine Tank 3 นะครับ สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ BananaMaxTV เรื่องดนตรีไม่มีวันจบ
เปิดบริสุทธิ์
และก็วันนี้เปิดบริสุทธิ์กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับสิ่งที่เราเรียกว่า Podcast Microphone ซึ่งสำหรับ Microphone Podcast ที่ใช้สำหรับมืออาชีพเนี่ย ตัวนี้ราคาถูกที่สุด เท่าที่เราใช้กันมาไม่ว่าจะเป็นก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อต่างๆ ที่เคยดูรีวิวกันไปนะฮะ สนับสนุนโดย Advanced Photo System Limited นะครับ ซึ่งส่งมาให้เราได้ใช้งานกัน และก็ตอนนี้เราก็ต้องมาแกะกล่องกันก่อนสำหรับสิ่งที่อยู่ข้างในก็คือ แม่นเหลือเกิน ตัวนี้เป็น Microphone รุ่นล่าสุดของ AmpliTank Fifine นะครับ AmpliTank Fifine Tank 3 ซึ่ง ในกล่องก็จะมีคู่มือเนาะแล้วก็มีสาย Type C เป็น USB Type C นะครับ1เส้นแล้วก็ XLR เป็น XLR เป็นทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ตัวไมค์จะอยู่ในฟองน้ำตัวนี้นะฮะเริ่มที่ body นะครับ อย่างที่เห็นกันอยู่ตอนนี้ก็คือเป็น body โลหะทั้งตัว แล้วก็น้ำหนัก อย่างที่เรารู้กันว่า Microphone ที่มีน้ำหนัก ขนาดนี้ มันพูดถึงคุณภาพเหมือนกัน เพราะว่าถ้าหากว่า body มีความแข็งแรงทนทานเนี่ยมันจะมีผลต่อเสียงที่มันอยู่ข้างใน เพราะว่าตัว เซ็นเซอร์ต่างๆที่อยู่ข้างในเนี่ยมันจะได้รับการกระทบกระเทือนน้อยลง รวมทั้งตัวนี้ยังมี ตัวขาจับการสั่นสะเทือนมาด้วยนะครับ ตรงนี้นะฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นจุดดีของไมค์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ งานประกอบทุกอย่างเทียบเท่ากับ Microphone ราคา 3 4 5 พันราวๆนี้ ผมว่าตัวนี้ดีที่สุดตั้งแต่ใช้งานมา แต่ว่า หน้าตาดีไม่พอหรอก เราต้องมา test กันด้วยว่าเสียงมันโอเคหรือเปล่านะฮะ ตัว Microphone ตัวนี้ถ้าหากว่าสกรีนตัวข้างหน้านี้ก็จะเป็น Fifine สกรีนแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย ใครมาไม่รู้ เอาจริงๆ ไมค์ตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้งานไม่ว่าจะเป็นการทำ Podcast นะครับ หรือว่าจะเป็นการอัดเสียงร้อง หรือจะเป็นการ ใช้ในการอัดเสียงต่างๆ ใช้ได้หมดเลย เพราะว่าจริง ๆ แล้วมันรองรับทั้งหมด ถ้าหากข้างกล่องนี้เราดูมันก็จะมีเรื่องของการทำไมค์เป็นสตรีมมิ่งหลายๆคนยุคนี้เนาะเวลาขายของเนี่ยเราจะเจอปัญหาว่า Microphone อย่างเช่นไมค์ติดปกเสื้อ มีปัญหาเรื่องสัญญาณต่างๆรวมทั้งบางครั้งก็จะเจอปัญหาของคุณภาพของไมค์เราเห็นที่ขายกันอยู่ใน TikTok เนี่ยราคาตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักหมื่นนะครับที่เห็นกันอยู่ดังนั้น เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปรียบเทียบกันดูว่าตัวนี้เปรียบเทียบกับตัวที่เราใช้กันอยู่คุณภาพเสียงด้วยหูฟังของผมเองเนี่ยมันจะดีกว่าหรือว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวมาตามดูกันในคลิปนี้นะครับอ่ะโอเคเราสามารถจะประกอบขึ้นมาอย่างนี้ได้สำหรับตัวขาไมค์และไมค์ Podcast มันก็ต้องเป็นลักษณะประมาณนี้เพราะว่ามันจะต้องเวลาพูดก็ต้องอยู่ติด ปากประมาณนี้นะฮะสำหรับ Podcast อยู่ไม่เกิน1ฟุตในการใช้งานนะครับ และก็ตัวนี้ก็สามารถที่จะเสียบเข้ากับ XLR ได้เลย ข้อดีของ Microphone ตัวนี้นอกจากจะ สามารถที่จะเสียบ XLR แบบนี้แล้วนะครับมันก็ยังมีตัว Type C ที่ใช้สำหรับจ่ายไฟถามว่าจ่ายไฟเนี่ยมันมีข้อดียังไงเนื่องจากว่า Microphone ตัวนี้มันสามารถที่จะมีไฟตรงนี้แต่ถ้ามันไม่มีไฟเลี้ยงมันก็ไม่สามารถที่จะเห็นไฟตรงนี้ได้แล้วก็รวมทั้งการมอนิเตอร์เสียงกับการมอนิเตอร์หูฟังเดี๋ยวขอหูฟังด้วยแล้วกันนะครับ1ตัวนะครับ เสียงเข้าไหมครับ
ครับ
เยี่ยมมากเลยโอเคตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงที่ทดสอบเสียงที่ได้จาก Microphone ตัวนี้นะฮะอย่างที่บอกไปเสียงตัวนี้ก็คือเป็น Microphone แบบ dynamic ดังนั้นจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ใช้ไฟเลี้ยงในการทำงานแต่ว่าตอนนี้เราต่อ USB เพื่อที่จะเอาเสียงเนี่ยเข้าไปผ่านตัว USB ของตัวโน้ตบุ๊กนะครับแล้วก็บันทึกเสียงที่ได้ยินตอนนี้ก็คือเป็นเสียงที่ได้ยินจาก Microphone Fifine Tank 3 ตัวนี้นะครับ Test 1 2 3 4 check check test 2 1 นี่คือเสียงที่ได้ยินจาก Tank 3 โอเค ยังไม่ได้กด record เลยครับเอาใหม่ครับ Take ที่ 25 นะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับการทดสอบเสียงของ Microphone ตัวนี้นั่นก็คือ Fifine Tank 3 นะครับเป็นอีกหนึ่ง Microphone ที่เราได้ลองเอามาใช้กันดูหลังจากที่เคยใช้ไมค์ Podcast มา 2-3 รุ่นแล้วนะครับในราคา ที่เคยจับกันไปก็เป็น 4,000 กว่า 5,000 กว่านะครับสิ่งที่ เห็นณตอนนี้แน่นอนว่าตัว Microphone ตัวนี้ในราคา 3,000 กว่าผมบอกเลยว่าเสียงที่ได้ยินในหูฟังตอนนี้คือคมชัดและก็ dynamic ดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นโทนของ เสียงแหลมก็ไม่แหลมจนบาดหูเกินไปนั่นคือย่านเสียง high ไม่มีเสียงจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดแล้วก็ในย่านของเสียง low ไม่มีเสียงเบสที่แบบรู้สึกว่าแบบพึบพับพึบพับ อ่ะแล้วก็แน่นอนว่าตัวนี้มันเหมือนมีฟิลเตอร์ในตัวนะฮะเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเราพูดถึงตัว P พอพานพึบพึบพึบ น้อยมากมีนะฮะนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ตั้งใจขนาดนั้นหรือว่าห่างออกไปอีกหน่อยหนึ่งเพราะว่าจริงๆแล้วการใช้ Microphone แบบสำหรับ Podcast เนี่ยมันต้องห่างประมาณ 2-6 นิ้วโดยประมาณอ่ะนี่ประมาณ 6 นิ้วก็จะอยู่ประมาณนี้พึบพึบพึบ พอพานพอพานพอพานพึบ โปรโปรโปรโอโป ถ้าหากว่าเป่าเนี่ยไปแน่นอนพึบพึบพึบอย่างนี้มีแน่นอนนะฮะไม่ถึงเป็นเสียงที่น่ารำคาญเวลาที่บันทึกไปถ้าเกิดว่าเอาไปใช้งานจริงๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้อย่างที่เราบอกไปนะฮะเนี่ยปุ่ม mute ก็สามารถที่จะ mute จากตรงนี้ได้เลยในลักษณะที่ว่าเรากำลังจะเปิดเสียงจากไมค์ ของคอมพิวเตอร์เองหรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่ามีการ สวิตช์ไปไมค์ตัวอื่นนะครับสามารถจะ mute ตรงนี้ได้ปุ๊บอันนี้เสียงหายไปเลยแล้วก็เสียงที่คุณได้ยินอยู่คือเสียงที่มาจาก Saramonic ที่ติดอยู่ที่ปกเสื้อของผมนะครับมาทีนี้เราจะมาเปิด Microphone ตัวนี้เพื่อ test เสียงกันหน่อยว่าเสียงมันแตกต่างมากน้อยแค่ไหน โอเคและนี่คือเสียงที่มาจาก Microphone Fifine Tank 3นะครับรุ่นนี้ก็ น่าใช้มากเท่าที่ผมได้สัมผัสแล้วก็ได้ลองใช้ไมค์มาหลายตัวนะครับในราคาที่เป็นหลักร้อยไปจนถึงหลักหมื่นก็บอกได้เลยว่า 3,000 กว่าบาทนี้คุ้มค่ามากนะฮะซื้อกันได้นะฮะถ้าหากว่าใครอยากจะเป็นเจ้าของที่Advanced Photo System Limited นะครับโอเคฮะเดี๋ยวเรามาทดสอบกันอีกทีหนึ่งนอกจากเสียงนี่คือโทนผู้ชายเดี๋ยวเราจะลองให้น้องผู้หญิงทีมงานของเรามาลองใช้ Microphone ตัวนี้ดูนะครับว่าเสียงจะออกมาเป็นแบบไหนโทนเสียงของ สาวๆเนี่ยมันจะเหมาะกับไมค์ตัวนี้หรือเปล่ามันทำให้เสียงสวยขึ้นเหมือนที่ผมกำลังเสียงบอกเลยว่าตอนนี้เสียงหล่อมากๆเลยนะฮะผมฟังในหูฟังตัวเองนะฮะแม้หน้าตาจะไม่หล่อแต่ว่าเสียงดีจริงๆนี่ไม่ได้ชมเพราะว่าเขาให้มาฟรีนะแต่จะบอกว่ามันดีจริงๆนี่ทดสอบด้วยตัวเองอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบกับเสียงของผู้หญิงกันบ้างแล้วกันว่าจะเป็นยังไงครับผม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับ BananaMaxTV เรื่องดนตรีไม่มีวันจบนะคะ ก็ตอนนี้เราจะมาดูว่า ไมค์ตัวนี้ <laughs> ชื่ออะไรนะเนี่ย <laughs> Fifine Tank 3 ใช่ ไปดูว่ามัน เป็นยังไงบ้างกับเสียงผู้หญิงนะคะ <laughs> ได้ค่ะ เราจะมาอ่านเนื้อเพลงกล้วยไทยกันนะคะทุกคน นี่นะคะเรามีชื่อเพลงว่า ทฤษฎี 1% นะคะแฮมแฮมไม่มีเนื้อเพลงเลยค่ะ <laughs> เฮ้ยหนูไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยพูดจริง มา คนเราเกือบ <laughs> ไม่มีอะไรที่เป็นไฟ ไม่มีอะไรที่เป็นไฟใครจะบ้าพอจะเชื่อว่าในชีวิตเราจะบินไปเหยียบดาวบนฟ้าได้เพียงเปอร์เซ็นต์เดียวที่มีค่ะทุกคนไม่ใช่ความหวังสุดท้ายแต่มันคือความเป็นไปได้ถ้าเราทำได้ มีเพียงคนรอวันตายเท่านั้นที่สุดท้ายไม่ทำไรแต่วันนี้เรายังไม่ตายค่ะทุกคน ใช่เราก็จะทำต่อไปจะเหลือแค่สักวิธีก็ทำซะทำซะเหนื่อยนะเนี่ย เสียงที่ได้ยินก็ชัดค่ะคือแบบถึงรู้สึกว่าถึงข้างนอกมันจะแบบว่าเสียงดังแต่ว่าข้างในอ่ะคือได้ยินแค่เสียงตัวเองค่ะคือตัดเสียงรบกวนได้ดีมาก สุดๆเก่งมาก วันนี้เฟชชี่ลาไปก่อนนะคะแล้วก็จะส่งต่อกลับไปให้พีเอสค่ะ เย้
ขอบคุณทาง Advanced Photo System Limited นะครับที่ส่งไมค์ตัวนี้นะครับ Fifine Tank 3 มาให้ทางทีมงาน BananaMaxTV ได้ลองใช้งานในครั้งนี้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไมค์ที่ ใช้สำหรับมืออาชีพเลย ใครที่เป็นมืออาชีพในการทำงานอยู่ ไม่ว่าคุณจะทำงาน เป็นการ จัดรายการ Podcast หรือว่าอัดเสียงร้อง หรือว่าจะใช้ในการ livestreaming ขายของต่างๆ ผมว่าไมค์ตัวนี้เหลือเฟือนะฮะ เสียงรบกวนบอกเลยว่าณตอนนี้ไม่มีเสียงรบกวนจากข้างนอกมาเลย เนื่องจากว่ามันเป็นไมค์ dynamic แน่นอนว่าเสียงรบกวนมันจะน้อยกว่าไมค์คอนเดนเซอร์และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เสียงที่ออกมาตรงนี้สามารถจะฟังได้แบบคมชัด เราสามารถจะมอนิเตอร์จาก ตรงนี้ได้เลยนะฮะเพิ่มลดเสียงที่อยู่ในหูฟังรวมทั้งเพิ่ม gain ไมค์ขึ้นมานี่คือเพิ่มมาสุดเลยนะเราจะเห็นว่ามีการเปลี่ยนไปของเสียงที่สัญญาณที่เข้าไปอันนี้ลดลงมานะครับลดลงมาต่ำลงมาต่ำลงมาต่ำลงมานี่คือสัญญาณที่เข้า ลดลงนะครับแล้วก็ gain ที่อยู่ประมาณเดิมเมื่อกี้ก็อยู่ประมาณ 50% ปึ๊บโอเคอยู่ประมาณนี้ละกันนะครับอ่ะเดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วกันสำหรับรายการเปิดบริสุทธิ์นะครับเทปหน้าเราจะมาเปิดบริสุทธิ์อะไรกันต่อก็ สามารถที่จะติดตามกันได้หรือหากว่าใครอยากให้เราเปิดบริสุทธิ์อะไรก็ส่งเข้ามาฮะนะครับเจอใหม่กับพวกเรา BananaMaxTV เรื่องดนตรีไม่มีวันจบสำหรับวันนี้สวัสดีครับ